รถยนต์ไฟฟ้าราคาเข้าถึงได้มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างพามาจับคันจริงๆที่งานมอเตอร์โชว์เลยค่ะ สำหรับรถไฟฟ้าปีนี้นะคะก็ราคาถูกลงกว่าเดิมเยอะมากแล้วก็มีค่ายรถหลายๆค่ายเนี่ยได้ร่วมมือกับโครงการของรัฐบาลนะคะเพื่อจะผลักดันรถ อี วี ก็ทำให้ราคารถเนี่ยลดลงไปตั้งแต่แสนถึงหลักสองแสนเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จ๋าจะพาไปดูรถราคาที่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะคะเราก็ไล่จากแพงสุดไปถูกสุดเลยแล้วก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะกลุ่มแรกก็จะเป็นราคาที่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทที่สามารถขับได้เกินสามร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งและก็กลุ่มที่สองนะคะเป็นรถไฟฟ้าที่สามารถขับได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะสำหรับรถ อี วี ที่สามารถขับได้เกินสามร้อยกิโลเมตรนะคะแล้วก็ราคาไม่เกินหนึ่งล้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของค่าย เอ็ม จี แล้วค่าย Great Wall Motor มาเริ่มที่รุ่นแรกเลยนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็เป็น MG ZS EV นั่นเองนะคะ เป็นตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยได้รับความสนใจเยอะมากแต่ว่าถ้าใครที่เป็นแบบสาย เอส ยู วี น่าจะชอบรุ่นนี้เพราะว่าเราสามารถเปิดข้างหลังได้แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จุของได้ด้วยรุ่นนี้นะคะก็สามารถขับได้ที่ สี่ร้อยสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าจะมีด้วยกันสองรุ่นย่อยด้วยกันนะคะจะเป็นรุ่น D แล้วก็รุ่น X นะคะรุ่น X เนี่ยราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนะราคาตอนนี้เนี่ยพอได้รถไปแล้วนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาทค่ะตัวพวงมาลัยเขามันจะไม่สามารถแบบปรับเข้าออกได้นะคะทุกคนแล้วก็มีคนบอกมาว่าตรงนี้เขาไม่ได้มีไฟมาให้แล้วก็ไม่มีจริงๆนี่ นั่งเหรอถ้าความสูงเท่าจ๋าแต่ว่านั่งได้สบายๆนะคะแล้วก็รุ่นนี้พอมันเป็นรุ่น X ใช่ไหมคะทุกคนด้านบนเนี่ยมันก็จะมี panoramic sunroof นี่ถ้าใครที่แบบชอบสายแบบนี้ก็รุ่นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน มาต่อที่รุ่นที่สองนะคะอันนี้เนี่ยถูกกว่ารุ่นเมื่อกี้เป็นแสนเลยนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนั่นก็คือ Ora Good Cat นั่นเองมีด้วยกันสามรุ่นตัวรุ่นที่โชว์อยู่เนี่ยจะเป็นตัวห้าร้อย Ultra นะคะราคาจะไปอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเลยแต่สีสวยมากสีนี้คือถามมาแล้วเขาบอกว่ารอรถคือสิบเดือนอัพไปแล้วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ใหญ่สุดเนาะเป็นตัวห้าร้อย Ultra สำหรับ Ora เนี่ยเขาก็จะดูได้เลยนะว่าขับได้กี่กิโลเมตรก็ตามชื่อเขานะคะอะอย่างสี่ร้อย Tech ก็ขับได้สี่ร้อยกิโลเนาะสี่ร้อย Pro ก็สี่ร้อยกิโลเหมือนกันแล้วก็ตัวห้าร้อย Ultra นะคะนี่ก็ได้ไปเลยห้าร้อยกิโลพามานั่งทุกคนทุกคนดูจอดูจอ ยาวแบบยาวๆ ไซส์เราเราว่ามันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะแล้วก็ถ้าขับในเมืองแต่ว่ายิ่งสบายหาที่จอดน่าจะง่ายนะคะเนี่ย เดินได้สีฟ้างี้ล่ะ สวยอ่ะ มาต่อรุ่นที่สามนะคะคือ MG EP นั่นเองรุ่นนี้ก็ได้รับความสนใจมากๆเหมือนกันแต่ว่าจะไม่สไตล์ เอส ยู วี แบบนั้นนะทุกคนมันจะเป็นสไตล์แบบ Station Wagon สามารถวิ่งถึงสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะคะก็วิ่งได้เยอะเหมือนกันแล้วก็มีด้วยกันสองรุ่นก็คือ MG EP ธรรมดาแล้วก็เป็น MG EP Plus นะคะ MG EP Plus เนี่ยก็สามารถขับได้ที่สามร้อยแปดสิบกิโลเมตรเหมือนกันค่ะแต่ว่าอาจจะมีฟังก์ชันอย่างอื่นเพิ่มเติมนะหลังคาด้านบนแบบนี้นะคะแล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆก็จะมีฟังก์ชันที่แบบเพิ่มขึ้นมา แอบรู้สึกว่ามันเตี้ยกว่าคันนู้นไงเห็นปะทุกคนจะรู้สึกไหมเนี่ย เกียร์มันเป็นแบบหมุนแต่ตัวโชว์เนี่ยเขาจะเป็นตัวรุ่น plus นะทุกคนราคาก็อย่างที่จ๋าบอกไปเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ สำหรับตัวนี้ก็คือตัว Neta V นั่นเองนะคะ น่าจะวางขายแบบอย่างเป็นทางการเนี่ยสักกลางปี นี่ทุกคนดูข้างหลัง ไฟแบบทรงแบบว่าเฉียวเฉียว สายคนที่แบบว่าชอบขนบ้านไว้บนรถอะมันก็จะแบบต้องประมาณนี้นะคะ ต้องมีของจุได้เยอะๆแบบนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ สามารถขับได้ถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าขับจริงอาจจะอยู่สามร้อยต้นๆนะ อันนี้แอบถามที่คนขายมา <laughs> สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาที่เขาคาดว่าจะเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน แต่ว่าพอได้ร่วมโครงการรัฐแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กลางๆนะทำให้รุ่นนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากทุกคน ตัวเนต้าเนี่ยเขาเป็นคนนำเข้ามาเองนะคะ แต่ต่อไปปตทจะเป็นคนที่ประกอบในไทย ทัชทัชจอค่ะทุกคนลองทัชดูได้นะนี่ ไปไปดูรุ่นต่อไปดีกว่า มาทุกคนไปดูรุ่นต่อมาแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้แบบมีวางขายในไทยแล้วก็ยังไม่ได้เปิดจองนะคะ นั่นก็คือ Neta U Pro นั่นเองค่ะนี่ บอกว่าน่าจะขับได้สักประมาณหกร้อยกว่ากิโลราคาถ้าเข้าไทยแล้วเนี่ยน่าจะแตะล้านไปแล้วแหละแต่ว่าเท่าที่จ๋าคุยมาคือรุ่นนี้มันมีฟังก์ชันลูกเล่นอะไรแบบเยอะแยะมากเลยทุกคนว่าจะเป็นแบบเบาะที่มันปรับให้เราแบบว่าเข่าชนใช่ไหมอะขยับให้หรือว่ามีเซ็นเซอร์ที่แบบจับหน้าเราว่าง่วงหรือเปล่าง่วงเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเพลงให้จริงๆมันก็มีรุ่นอื่นอีกนะคะที่คนให้ความสนใจกันเยอะเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาในไทยไม่ว่าจะเป็นตัว Seres สาม Seres ห้า บี วาย ดี หยวน Plus นะคะรถเหล่านี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจเหมือนกันแต่ว่ายังเป็นสเปคจีนอยู่แล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าเข้าไทยมาเมื่อไรแล้วค่ะเปิดตัวจะเป็นยังไงนะแล้วก็อาจจะมีการปรับสเปคอีกให้เข้ากับคนไทยมากขึ้นค่ะไปต่อที่กลุ่มที่สองนะคะกลุ่มที่ขับได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรค่ะไปไป สำหรับรถ EV ที่สามารถขับได้ระยะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ซื้อไปเพื่อขับในเมืองหรือว่าอาจจะขับไปที่ทำงานระยะไม่ได้ไกลมากใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะนั่นก็คือ Takano ที อี ห้าร้อยนั่นเองราคาเริ่มต้นของเขานะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น กว่าบาทนะคือจริงๆเขามีหลายทรงนะหมายถึงว่ากระบะแบบนี้แล้วก็มีกระบะที่เขาไปต่อเติมข้างหลังแล้วแบบตรงนู้น ซึ่งสำหรับรถกระบะแบบนี้นะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราจะขับไปทำงานจริงๆหรอเดี๋ยวลองพาไปดูคือเขาอะก็ไม่ได้ใช้แค่ขับไปทำงานใช่ปะคะบางคนอาจจะอยากได้รถกระบะเพื่อใช้ในการขนของหรือว่าอยากจะไปต่อเติมข้างหลังเพื่อทำร้านค้าก็ได้เดี๋ยวลองดูเห็นป่ะอันเนี้ยเขาก็จะมาต่อเติมข้างหลังให้สามารถทำเป็นร้านกาแฟก็ได้รุ่นนี้เนี่ยจะเล็กลงมาจากรุ่นที่เป็นร้านกาแฟเนาะรุ่นนี้จะขนได้ประมาณสามร้อยกิโลแต่ว่าถ้าเป็นที่ตัวร้านกาแฟเนี่ยจะใหญ่ขึ้นอีกอันนี้จะสามารถขนน้ำหนักได้ถึงหกร้อยกิโลแต่ว่าก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่อาจจะอยากหารถที่สามารถเอาไป ลงทุนเพื่อทำกิจการอะไรเล็กๆน้อยๆหรือใช้ขนของก็ได้นะคะรุ่นนี้ก็ถือว่าได้รับความสนใจเหมือนกันนะทุกคนดูเลย อ่ะสีแดงแรงฤทธิ์ มันจะยังไงสิฮึ แต่ว่ามันก็เหมาะกับแบบคนที่เล็งหารถแบบนี้จริงๆอะเนาะแต่เขายังมีจอให้นะคะนี่ มันก็จะไม่ได้มีฟังก์ชันเยอะมากลูกเล่นเยอะมากเท่ากับรถที่แบบราคาสูงขึ้นไปอีกเนาะก็แข็งแรงตอบโจทย์ฮะนี่ ที่บ่งบอกความเร็วที่สุดของสายพันธุ์นั้น อืม
เอายังไงล่ะมันต้องปีนขึ้นไปสิครับ
มาค่ะมาดูตัวถัดมาดีกว่านะคะตอนนี้รุ่นที่สองกับรุ่นที่สามเนี่ยอยู่ตรงนี้พร้อมกันหมดเลยนี่คือ Poco ตัว MM ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจะเป็นแบบสามประตูทุกคนไซส์น่ารักน่ารักรุ่นนี้ก็จะขับได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกกิโลเมตรแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่แบบโตขึ้นอีกนี่ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร จะดู ข้างในสีสวย อ๋อแล้วก็จะมีจอตรงนี้เนาะอ๋อแต่
เออสวยเนาะ
เออสีสวยนะแต่โอเคตรงพวงมาลัยเขาก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมากนะคะทุกคนนี่เกียร์ก็จะแบบนี้เอ๊ะเกียร์เป็นแบบนี้กันหมดเลย
จะบอกเลยว่าสปอร์ต
นี่เบาะเป็นแบบเบาะเรียบสูงๆอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรุ่นน้องเขาดีกว่ามาฮะต่อที่รุ่นตัว ดี ๆ นะคะทุกคนอันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะรุ่นนี้จะมีห้าประตู feel ตูดเขาจะเหมือนรถตู้เล็กๆกันทุกคน ลงมาตัดลงมาอย่างเงี้ยน่ารัก รุ่นนี้ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยจะขับได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลนะคะแต่ว่าถ้ารุ่นใหญ่ขึ้นไปอีกราคาก็เพิ่มขึ้นไปก็จะขับได้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรค่ะ นี่ น่ารัก แต่เบาะไม่สบายอะ แต่ว่าน่ารักเนี่ยนี่พอเรามองไปข้างหน้าอยากทุกคนเห็นมันน่ารักเนาะสีข้างข้างตัวข้างในเป็นสีแบบ ขาวๆแต่มันไม่ใช่ขาวอย่างนั้นอะขาวนวลๆอ้าวใครถูกจโลกสีเขียวก็จัดเลยค่ะเขียวเหนียวซับ <laughs> ใช่ เป็นไงบ้างคะสำหรับรุ่นที่สามารถขับได้ประมาณร้อยกว่ากิโลนะคะเป็น Poco ไปแล้วเนาะจริงๆแล้วมันมีอีกหลายรุ่นมากๆนะคะที่คนให้ความสนใจเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวอูหลิงหรือว่าเป็นตัวโฟมที่เปิดตัวมาหลายๆปีแล้วนะคะแต่ว่า สองสาม ปีต่อจากคันนี้ไปเนี่ยน่าจะมีทั้งรถใหญ่รถเล็กเนี่ยเข้ามาอีกเยอะเลยค่ะทุกคนและถ้าใครที่สนใจรถไฟฟ้ารุ่นไหนนะคะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ป้ายยากันได้หรือว่าเฮ้ยจ๋ารอก่อนทุกๆคนรอก่อนมีรุ่นนั้นรุ่นนี้ที่น่าสนใจกว่านี้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าอยากเจอให้เราออกไป outdoor อะไรแบบนี้อีกเนี่ยก็บอกกันได้หรือว่าอยากให้ไปงานไหนเนี่ยก็บอกได้เหมือนกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ